ทั้งรักทั้งเกลียด สวัสดีค่ะ เรื่องราวความรักของเราแม้มันจะฟังดูแปลกๆ แต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าบางครั้งบางที เพื่อนๆก็อาจจะเคยมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันกับเรา เข้าเรื่องกันเลยนะคะ คือเรารู้สึกรักแฟนแต่บางครั้งก็เกลียด รู้สึกแบบว่าแฟนเราไม่ได้ดั่งใจ เรื่องแฟนเก่าเขาไม่ดีพอต่อมาตรฐานในใจเรา ทั้งที่จริงๆใครๆต่างพากันบอกว่าเขาเป็นคนดี หน้าตาดี นิสัยดีมาก เขาดูแลเราดีมาก รักเรา อะไรที่เขาไม่เคยทำให้แฟนเก่า เขากลับทำให้เราหมด ฟังดูไม่น่ามีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ แต่ปัญหามันเกิดจากความคิดเรานี่แหละค่ะ เราไม่ชอบพื้นเพรูปร่างหน้าตาการศึกษา อาชีพของแฟนเก่าเขาเรียกว่าไม่มีด้านไหนดีกว่าเราเลย และเราไม่เห็นด้วยกับเทศเดิมของเขา ส่วนเราเป็นผู้หญิงที่มีรูปสมบัติคุณสมบัติครบ จริงๆแล้วในชีวิตประจำวัน หน้าที่การงานเราทำได้ดีมาก ไม่เคยมีปัญหามีแต่คำชม แต่ชีวิตส่วนตัวไม่มีใครรู้ ผู้ชายหลายคนที่มีโปรไฟล์ดีมักจะเข้ามาทักและอยากรู้จัก เห็นว่าเราเป็นคนสวยและเก่ง อันนี้คนอื่นเขาพูดกันมานะคะ ซึ่งปกติเราก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะเจอแบบนี้เป็นเรื่องปกติ ไม่ได้น่าตื่นเต้น ถ้าชีวิตปกติกับแฟนเราเป็นคนมีเวลาให้ ทำตัวน่ารักขี้อ้อน ดูแลใส่ใจชีวิตประจำวันของเขา เป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยากยกระดับความสามารถให้สูงขึ้น แต่พอความรู้สึกไม่ชอบแฟนมันขึ้นมาในหัว เราจะด่าหยาบคายตบตี และสุดท้าย คือแอบไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่น ทำแบบนี้มาประมาณ3 เดือนค่ะ ตอนนั้นที่ทำก็คิดนะว่าถ้าแฟนรู้เขาคงไม่อยู่แล้วแน่ๆ เพราะเขาเคยเล่าว่าแฟนเก่าเขาเคยทำเรื่องทำนองนี้ และเขาขนของออกจากห้อง คือเลิกเลย เขารับไม่ได้ แต่สุดท้ายตอนนี้แฟนรู้แล้วค่ะ เพราะเราบอกเขาเอง เหตุเกิดจากเราอยากเอาชนะเขาอยากพูดให้เขาเจ็บ และเขาก็เจ็บจริงๆค่ะ เขาถามว่าเขาควรเลิกใช่ไหม เราก็บอกไปว่าจะไปก็ไป แต่ที่เราทำไปทั้งหมดก็เพราะเราอยากปลดล็อกตัวเอง สุดท้ายเขาก็ไม่เลิกค่ะ เขาบอกเขารักเรามากเกินกว่านั้น ถ้าเป็นแฟนเก่าเขาทำแบบนี้เขาเลิกไปแล้ว แต่กับเราเขาคิดถึงอนาคต เขาให้เราสัญญาว่าจะไม่ทำอีก เอารหัสเฟซและไลน์มาแล้วเขาจะลืมทุกอย่าง เขาให้เช็คเขาได้เหมือนเดิม และจะยังดูแลเราเหมือนเดิม ยังให้ใจ 100% เหมือนเดิม ตอนนี้เขาก็ยังอยู่นะคะ ยังแสนดีเหมือนเดิมทุกอย่าง เราสองคนแฮปปี้กันเหมือนเดิม มันเหมือนเราได้ปลดล็อกเรื่องที่เราไม่ชอบเขาไปเลย เพราะเราได้ทำผิดสุดๆกับเขาไปแล้วหนึ่งครั้ง มันปลดล็อกมากจริงๆค่ะ รู้สึกเลิกเกลียดเขาไปเลยจิตใจสงบสุขขึ้นมาก ความรักดีขึ้นมากค่ะ กับแฟนเก่าที่ผ่านมาเราก็เป็นแบบนี้ค่ะ และทุกคนให้อภัยเราแต่สุดท้ายเราจะเป็นฝ่ายบอกเลิก เพราะเบื่อหรือไม่ก็รู้สึกว่าอยากหาคนที่เลิศกว่านี้ แต่กับคนนี้เราไม่อยากเลิกนะคะ เขาเป็นคนดีจริงๆ เพื่อนๆที่ได้ฟังเรื่องของเราแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็เมนกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ